สวัสดีค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มื้อนี้พาไปดูตลาดนัดแรงงานมาเนาะจ้ะเนาะ ก็มีหลายบริษัทจ้ะ มีทั้งแมคโดนัลด์ KFC งานโรงแรม โรงแรมอะไรอีกวะ อุ้ยเยอะ แล้วเข้าไปข้างในนะมีอุตสาหกรรมโรงงานอื่นมากเลย แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า เออ อันมันสิรบกวนคนอื่นว่าซั่น ฉันก็เลยเดินมาเอาโพยนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยู่ใกล้ๆ มาริบอร์มื้อนี้เด้อจ้ะเด้อ อันมาเบิ่งมาเลือกงานได้เด้อค่ะ เพราะว่าเขาเปิดจนถึง เขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะถึงเย็นแหละ เพราะว่าจะมีงานโรงแรมที่เป็นซีซั่นด้วยนะ เมื่อกี้ก็เจอเพื่อนฟิลิปปินส์ ไม่ใช่เพื่อนหรอก ก็ถามนางว่านางมาอยู่นานหรือยัง นางบอกว่ามาอยู่เมื่อเดือนพฤศจิกา นางก็มาหางานในฟิลิปปินส์ เขาก็มาได้พี่น้อง ถ้าใครไอ้ตกงานแล้วทีนี้เขา แป๊บหนึ่งนะคะ Hello Ata. Oh yeah, because I went to All Star Club, All Star Pub. They not open anymore. They have new bar next from Dolana. Now I sit here. Have a lot of job by Yana don't come to look at job here. It's a lot. And all from Savod. I think they are here today. Voila. Okay. Adios. พ่อใหญ่อ้วนโทรมาจ้ะ พ่อใหญ่อ้วนโทรมาถามว่า เธอจังใด ที่แรกข่อยไปอีกบาร์หนึ่งเนาะพี่น้อง ข่อยไปอีกบาร์หนึ่งแล้วเขาปิด เขาปิด เพราะว่าบ่เคยมาโดนแล้ว โอ้ เสียงเบียร์คือดังม่วนปอกแท้เนาะ นะคะ ข่อยไปอีกบาร์หนึ่งแล้วเขาปิด ข่อยก็เลยมานั่ง ข่อยก็เลยเข้าไปข้างในแล้วข่อยก็ออกมา ข่อยก็เลยออกมาอีก ข่อยก็เลยไปได้โพยมา มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือ ใครอยากได้งานแมคโดนัลด์นะ อันนี้เราไปเอาโพยมาด้วย ใครมายังทันนะ คนอยู่ใกล้มาริบอร์ตอนนี้นะจ๊ะ อันนี้ Open Post อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ เขาบอกเขามีงานอะไรบ้างเนาะ อันนี้นะ อันนี้ก็งานโรงแรม อันนี้ของบูธของโรงแรมของ tourist ในสโลวีเนีย เขาก็มีให้ว่า ต้องการใครมั่ง มีรายละเอียดเยอะแยะเลย ใครที่อยู่ใกล้มาริบอร์ตอนนี้มานะคะ มายังทันเด้อ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนตกงานก็มานะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่มานั่งอยู่นี่เบิดทุกคนตอนนี้ในสโลวีเนียเนี่ย มาโลดจ้ะ เขาก็บอกว่า ต้องการตำแหน่งไหนบ้าง ภาษาที่ต้องได้นะคะ อย่างนี้เนาะ เนี่ย ค่อยก็ไปหยิบมา ซึ่งข้างในน่ะ มันมีบริษัทอีกเยอะมากเลยที่มารับสมัครพนักงาน แล้วเจ้าหน้าที่ก็แบบยิ้มแย้มด้วยพี่น้อง เจ้าหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสดีแฮงนะคะ เจ้าหน้าที่แต่ละบูธแต่ละบริษัทคือยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ข่อยก็บอกว่าข่อยอันบ่ได้มาสมัครงานดอกจ้า อันนี้เทอมโอลิเมียก็รับพนักงานนะเนี่ย เทอมโอลิเมียเนี่ยเขารับอะไรมั่ง reception ว่าสั่นทั้งผู้หญิงผู้ชาย โอ้เดียกุบาร์น้ำก็รับ แล้วก็รับเชฟนะคะ ที่เทอมโอลิเมียนะ รับอันกุ๊กพี่น้อง รับกุ๊กทั้งผู้หญิงผู้ชาย นาตาค่ะ นาตาค่ะก็คือ นาตาค่ะคืออะไร พนักงานเสิร์ฟ พนักงานเสิร์ฟก็รับนะ อันนี้เทอมโอลิเมีย แล้วก็อะไรนะ โซบาริซ่าก็คือ roommate นะคะ คนทำความสะอาดนะคะ แล้วก็พนักงานนวด นี่ใครที่มองหางานนวดนะคะ ที่เทอมโอลิเมียรับพนักงานด้วยนะ เขาก็รับด้วยนะ รับทั้งชายทั้งหญิงนะคะ แล้วก็มีอีกอะไรอีก พนักงานสระว่ายน้ำอะไรพวกนี้ เขาบอกว่าเป็นลง อันนี้ป้ามุกรู้ดีนะคะ ผู้ใดสนใจอยู่ใกล้มาริบอร์ตอนนี้บึ่งรถมาเลยจ้ะ เออ ไม่มีใครดูไลฟ์สดของพี่เลยก็ปล่อยเขาไปค่ะ ปล่อยเขาไป พี่ก็มาเม้าท์มอยไปนี่แหละค่ะ มาเด้อ มาสมัครงานอยู่ไหนเนี่ย ก็ไลฟ์สดไม่เป็นเวลาค่ะ อยากขึ้นตอนไหนก็ขึ้นค่ะ ไม่ได้ไอ้นี่เนาะ ส่วนอันนี้ของโรงแรมอะไรเนี่ย อันนี้เป็นของ อันนี้โรงแรมแคมป์โปโตลอชนะคะ โรงแรมแคมป์โปโตลอชรับใครมั่ง เขาบอกว่า รับพนักงานบัญชีนะคะ แล้วก็รับ procurement สำหรับ food อาหาร แล้วก็ housekeeping ก็คือแม่บ้าน พวกซักผ้านะคะ แล้วก็ human resource ก็คือรับแผนก HR นะคะ แล้วก็รับ IT engineer แล้วก็รับรปภนะคะ security นะคะ แล้วก็มี Room Division Front Office นะคะ แล้วก็ Guest Service นะคะ แล้วก็มีพนักงานนวดสปาเลยเนาะ เออ มาดูค่ะ อยากให้มาดู คือตอนนี้น่ะ คิดว่าบริษัททั่วสโลวีเนียน่ะ อย่าเพิ่งโทรค่ะ ใครโทรมา คือตอนนี้อ่ะพนักงาน เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะ บริษัททั่วสโลวีเนียน่ะ มากองอยู่ตรงนี้หมดแล้ว ใครอยากได้งานอะไร ขนาดฟิลิปปินส์เขามาอยู่ปีเดียวเขายังมาเลยพี่น้อง เขาเป็นคนไทยเขาคือบ่มา ผู้ใดตกงานมาด่วนๆ ขอกินน้ำเก๊กฮวยแป๊บนึงนะคะ มาแล้วครับ สวัสดีค่ะ มาเด้อ และตอนนี้นะคะที่บอกไว้ก็คือ เขามีรายละเอียดเรื่องมาวีซ่า tourist วีไม่ใช่ tourist พูดผิดขออภัยค่ะ วีซ่าฤดูกาลก็สอบถามที่นี่ได้เลยนะคะ ใครที่ตกงานอยู่อยากได้งานก็สามารถลงทะเบียนได้เลยนะคะ หรือว่าใครพร้อมสมัครก็เตรียมเรซูเม่เตรียมอะไรมา เดินเข้ามาค่ะ คิดว่างานน่าจะไปถึงตอนเย็นเนาะ งานน่าจะถึงตอนเย็นๆค่ำๆนะคะ ข่อยกะสิประจำการอยู่นี่จักคราวแล้วก็สิไปใครมาก็ทักทายกันได้เนอะใครต้องการหางานใหม่ตกงานก็ แวบมาดูกันสำหรับถ้าใครที่บอกว่าถามงานสำหรับคนไทยไหมฉันบอกเลยโอกาสทองของหมอนวดเดินหานายจ้างเองจ้ะโดยไม่ต้องผ่านเอเจนซี่เลยเดินมาเลยจ้ะตอนนี้นะจ๊ะ โอเคเนาะ ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อ นะคะ สถานที่โดลนาทาบอนะคะถนน โค เรโซโวอูลิซ่า7นะคะ เขาบอกว่าโดลนาทาบอทุกคนรู้จักแท็กซี่รู้จักนะคะ มาได้นะคะ ตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ